จะไม่รู้ว่าคันไหนเอาเยอะคันไหนเอาน้อย
รถมิมมิมกับปรับแอร์รถดักเต้ๆเลย
อ่า
รถมิม
ครับสวัสดีครับ
เนี่ย
ก็มาอยู่กับชาย บ้านนาครับ
โอ้
เอ้ย
สวัสดีนะครับ หยุด
ทำไมกระดาษเต้อย่างกี้
หยุดกินข้าวเที่ยงนะครับ ก็ มาโทษคนขับแมคโครครับ คนขับแมคโครไม่เคยถูกหรอกครับผม
เดี๋ยวจะอัดมาให้เลยทีนี้
รถวิ่งเอ่อใส่น้อยก็ว่าน้อย
ว้าย
ใส่เยอะก็ว่าเยอะนะครับ
คันขาวอัดเยอะเลย
เนี่ย
ไม่ผมรู้
นี่ครับ
คันขาวที่มี
แล้ว
อืม
หมวกไอ้
ผมรู้เจ้าของรถอะสั่ง
ลูกลมอ่ะ
ครับครับผมเนี่ย
เอามันบ่อยู่
เออ
ไม่ถ้าใครอยากได้เยอะสั่งเลย
เออ เออเนี่ย
ต้องสั่งเลย
เนี่ย ผมว่าแล้วเนี่ยสิมิมพูดนี่ อย่างนี้แหละสมพอแต่เสียติ้นถือไม้ไปตีเมื่อกี้นี่ อาจารย์
ไม่เจตินถามว่าไอ้คันเขาทำไม
เออ
ไปคุยอะไรกับอาจารย์ชูหรือเปล่า
เออนั่นอาจารย์ชูเครียดครับเลยหน้าเครียดเลย
ติดสินบนหรือเปล่า
ติดสินบน
เออติดสินบนน่ะ
ว่าเปล่าไม่ได้ติดสินบน
เออ เออ อาจารย์ชูเครียดเลยนะครับคอยดูกินข้าวเสร็จนะ คันขาวเนี่ยเต็มหน้าเต็มหลังเลยแหละ
นี่นี่เขานี่แหละไม่รู้หรอกว่าเขามากินข้าวกินน้ำนี่
โอ้ย
มัน มันมันใหญ่เนี่ยเลย
ครับก็คุยกันนะครับ
ใช่ต่อขับล้อเนี่ย ใช่ไหม
ถ้าถ้าแกขับเอง
เอาจินนท์
ครับ
เอาไม่ได้ไปต่อไฟตรงไหนบ่
อ๋อวันนี้วันหยุดครับ
อ๋อวันนี้มันหยุดวันแม่
ครับ
ครับแล้วซื้ออะไรให้แม่
ไม่ได้ไปเลยโควิดไม่กล้าไป
เอาแม่อยู่ที่ไหน
แม่อยู่สุรินทร์ครับ
แม่อยู่สุรินทร์
ครับ
สุรินทร์กินสุราฆ่าโควิดอยู่แล้ว
นั่งโต๊ะมั้ง
โอ
นี่นี่เนี่ย
้
ไอ้เราใส่ยิงได้เลยรอยทงอ่ะ
ย นี่
อู้
ใส่มาข้างหน้าข้างหน้า
พี่ก็เอามาให้มาผมมีกางเกงใส่
เออ
ตังก็ไม่มี
นั่นแหละ
ยิ่งกว่านัดอีกนี่
รุ่นนี้มันรุ่นระบายความร้อนเกินเจง
อ่า นี่ครับ
มันร้อน
นัดมวยตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์ชูถ้ามองข้างหลังมันเหมือนกระโปรงเลยดิเอาอีดีแล้วเออหรือว่า
ดูสิครับ ธรรมดาซะที่ไหนอาจารย์ชูนั่งขับแมคโครจนกางเกงตูดขาดนะครับ
เรา
โอ
ตูดขาด้
ยขาดตูด
ไอ้พวกเราสะอาดเลย
อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวผมไปถ่ายให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่ครับหน้าตาอาจารย์ชูครับหล่อมาก
เย้
เนี่ยยังโสดนะครับยังไม่มีลูกมีเมีย
เรื่องกินเลย
นี่ดูสิครับดูสิครับแน่ยังมาเปิดโชว์ตูดอีกโอ้ยอะไร
สูตรอ่ะ
โอ้ย เขาถ่ายให้ดูแค่กางเกงขาด
เฮ้ยไม่เป็นไรก็ยังเปิดสร้างรายได้ไม่ได้
แม
ไม่
่
ไร
โอ้ย
ตาชายกันเลี้ยงแกหายรถได้
นี่ครับ นี่ครับใครที่ไม่รู้จักอาจารย์ชูนี่แหละหน้าตาอาจารย์ชู ป้า แหม บอกให้ขับเจ้าสมพงษ์ก็เครื่องพังขับฮิตาชิก็เครื่องพัง
มือหนักมือหนัก
<laughs> มือหนักมือหนักใช่ไหมโอ้โห โอเคครับผม เอาก็คุยกันไปเล่นๆกันไปครับอย่าไปซีเรียสอย่าไปดราม่านะครับ
อ่าไม่ใช่เล่นแล้วแบบเนี้ย เมียจะฟันหัว
เอาเอาเดี๋ยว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 สิมิมจะเอาอะไรจะแก้แค้นอะไรอีกไหมมามามาจัดการกันไหม
วานเมียจะฟันหัวผมอ่ะ
นู่นพี่ใช่
เออครับผม
ไม้ยังอยู่ตรงนั้นเองน่ะ
อะไร
ไม้
โอ้ผมไม่เอาไม้หรอกเนี่ยคอนปอนเนี่ยอยู่ตรงนั้นน่ะนะ
กดบอลเลยวะ
เครื่องบินใช่ไหม
โอ้ย เมื่อเมื่อวานพูดเรื่องจริงใช่ไหม
เรื่องเล่น
เออโอเคทางก็เป็นไป แหมถ้าเขาเอาข้างหลังนะไม่ต้องกลัวแต่แต่ข้างหน้านะหลายเข็มอยู่ <laughs> วันนี้ทีมงานนะครับกินกับข้าวนะครับดูครับผม ผมจะให้ดูกับข้าวทีมงานนะครับ ไหน
อาหารญี่ปุ่น
เฮ้ยใช่หรือเปล่านี่หยิบผิดหรือเปล่าโอ้ไม่ใช่โอ้นี่
ครับ
นี่ครับ
ไม่ช้ำบอก
นี่
เนี่ยระดับแม่ค้าอยู่โรงแรมห้าดาวเนี่ย
โอ้โหโรงแรมห้าดาวครับถ้าถ้าหกดาวเจ็ดดาวนี่สงสัยจะเป็นแบบลาบก้อย
แล้วแล้วมันยังมีไหม
กินลาบก้อยเบื่อแล้ว
มันยังมีนักข่าวอยู่ไหม
นี่ครับ
ส้มตำก็เบื่อแล้ว
มันไม่รั่วใช่ไหม
อาหารครับผม
ไม่รู้ แต่มันไม่
เชื่อไหม
เฮ้ยเป็นถ้ำเหรอ
เจ๊เดี๋ยว
เจ๊แต่แบบ
แล้วก็
ออกมาจากรถ
เดี๋ยวตัดเตอ
ออกมาจากรถนี่เหนียวตัวไปหมดเลย
โอ้ยอย่างนั้นเขาบอกว่าไม่เย็นหรอก แอร์ไม่เย็นถ้าแอร์เย็นมันเคยจะออกมาเหนียวตัวที่ไหนล่ะ
โอ้ถ้า
มันมีแต่พัดลมเนี่ยงั้นน่ะ
ทุกคันเล็กไม่ได้
เออ
ไม่ได้ครึ่ง
นี่เห็นไหม
ระบาย
เห็นไหม
บอกจุนบ้านบอก
ไม่ได้เดี๋ยวมันออกสื่อ
เอาเพลงพัดลมมุ้ยอ่ะ
นี่ครับนี่ครับ วันนี้เรากินอันนี้ครับ
แต่ดู พัดลมเมียมุ้ยจะเกินมั้ง
โอ้ นี่ครับ เอ้าหมอตาล อุ้ยวันนี้ทำไมมาสเต็มยศเลย
เพลง
ป๋าใส่ชุดปันมาตรวจ จับรถแมคโครเนาะ
มีเอกสารใบอนุญาตป่ะเนี่ย มีครับ
มีครับมี
ป่าไม้นะ
ครับซื้อขายได้ถูกต้องแล้วครับ
ไปที่อำเภอเลยครับไปคุยกับอำเภอเลยครับ
เออ เอ อ
คุยกันอำเภอเลยจ้ะ
เออเออ ครับทีมงานก็คุยเล่นคุยหัวกันสนุกสนานกันไป
สังเกต เจ๊สังเกตรถซอคือแต่ดักดักแต่กี่เลย
ก็อย่าไปซีเรียส
จะทาเมาจือไม่เอาดักเด็กกี่หรอ
โอ้มันไม่ชนะแล้ว
โอ้นี่ครับม้าขาวครับ
นอยก็ปิดเปรี้ยวเนาะ
ดูสิครับ
ไอ้นู่นน่ะ
ไฟครับโอ้สุดยอดเลยอลังการ
นั่นทุกนะ
เจ๊นี่โอ้ลิง
เตรียมตัวกินข้าวนะครับ
ผัดเปรี้ยวไหม
ปิ้งอย่างหน้าเลยเป็นแน่นู่นเลย
นี่
มะนาว
ต้องจันรู้
นี่ครับ
ต้องเอาน้ำตาลอะไรต่อ
ก็คือกับข้าวเที่ยงครับ
ไงบ้าง
ของทีมงานโทหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าใส่เยอะเดี๋ยวเค็ม
ถ้ามาติดบนอยู่ทางเจ้า
นะ
เอ๊ะเข้มไรได้คอยคิดจ้างมาเลย
เจ๊เจ๊นั่งเมากับเขาเลย
โอ้โห
นั่งตัดผมอยู่ก็นั่งดูเยอะคันขาวเลย สเกลมาติดยะมีมันเยอะหน่อยจ้างชู้ทุกเลยโต
สุกคลองเลยไหม
ข้างเต้กระตุยกระตุยหนอ
ผมรีบกินน้ำจ้ะ
เนี่ยมาขั้นไหน
ไม่เขารู้กัน
อาจารย์โอคุยไม่ได้หรอก เดี๋ยวยายเรียกไปอีก ใช่ไหม เออยายชอบเรียกเนาะ
ย้อนย้อนใจให้
เอามา
รักหลานคนนี้มากเลยยายเนี่ยรักอาจารย์โอมากเลยเนี่ย
ใจหรือวะว่าเนี่ยจะเป็นบึบหรือวะ
ตามไปที เดี๋ยวต้องรู้ไม่เที่ยวอย่าอย่าเหยียบดินเนอร์
งาน
ไหนกีตาร์แจ็คก็ไม่ได้ละตู้
ลงไปก็ลงไปได้
ครับผมหลับนี้คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม